ที่มันจะเกิดประโยชน์ต่อตนเองเราแล้ว คนรอบตัว คนใกล้ตัว ตลอดจนสังคม เราไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้า เราจะต้องเจอเหตุการณ์อะไรบ้าง ที่เราจะต้องอาจจะต้องไปช่วยเหลือ พยาบาลหรือว่าช่วยกู้ชีพ ช่วยเหลือชีวิตในเบื้องต้นให้กับผู้ประสบเหตุเหล่านั้นนะครับ
นี้จะเป็นตัวอย่างนะคะของการกด อ่าต่อไปนะคะการเป่าปากช่วยหายใจนะคะการเป่าปากเนี่ยเราจะช่วยสองครั้งต่อการกดหน้าอกนะคะสามสิบครั้งนะคะ
นะคะซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆค่ะที่วันนี้ทางพญาไทสามเองเนี่ยเราได้จัดตั้งขึ้นนะคะซึ่งเราพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีผู้ที่ประสบเหตุฉุกเฉินนะคะไม่ว่าจะด้วยจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดเองหรือเราจะจะพบเจอกับผู้ที่ประสบอุบัติเหตุนะคะ
ความหล่อล่ะค่ะเอาเอาเรื่องจริงค่ะ
ในร่างกายมันก็จะหมดไปนะคะในเปอร์เซ็นต์ของการรอดชีวิตก็จะน้อยลงซึ่งปกติแล้วถ้าแนะนำมาค่ะเนาะอาจจะเป็นคนใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งเราปั๊มไปด้วยเราเพิ่มออกซิเจนไปด้วยอันนี้ก็จะเป็นการยื้อแล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่านะคะระหว่างที่จะรอทีมเจ้าหน้าที่มาช่วยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเครื่องช่วยกระตุ้นหัวใจนะคะ เอ อี ดี นะคะไม่ใช่ แอล อี ดี หรือ แอล ซี ดี นะคะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องกระตุก